กับพรีเซนเตอร์สุด bright น้องเจมีไนน์นั่นเองนะครับ วันนี้ฮะเราจะมาท้าให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนครับเพื่อให้คุณ bright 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 กว่าที่เคย ด้วยสามพลังผิว bright ของนีเวียวิตามินบอดี้เซรั่มนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่น้าอยู่ตรงนี้เนี่ยน้องๆที่เดินผ่านไปผ่านมาอะไรก็ได้อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับแล้วก็เอาให้ทีมงานของเราดูนะฮะก็จะมีติดหุ่นนะครับเป็นกาชาปองมีของรางวัล และก็มี candy เจมีไนน์ขนาดเท่าตัวนี้ด้วยมีทั้งหมด 5 อัน
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
ตอนนี้ออกไปแล้ว2 อันนะครับ
พูดได้เป้าอ่ะ
วันนี้นะของรางวัลเราที่จะแจกกันเนี่ยก็จะเป็นวิตามินบอดี้เซรั่มนะครับมีทั้งหมด4สูตรด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง4 สูตรนี้มีสามพลังผิว
พูดไม่ได้หรอ ป๊าป๊าไม่ส่งเรียนหรอ
bright จากนีเวียนะครับทำให้คุณเนี่ย
ฮะป๊าป๊าไม่ส่งเรียนหนังสือหรอ
ผิว bright มากกว่าที่เคยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสามพลังนั้นมีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกคือนี่เลยฮะวิตามินซีครับอย่างที่สองคือกลูต้าและอย่างที่สามคือไนอาซินาไมด์นั่นเองที่ช่วยปลดล็อกความ
ไม่ส่ง ไปบอก
bright ให้กับผิวของคุณแบบครบทั้งสามกลไกเลยนะครับ ถ่ายรูปไปอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยเด้อ
อ้าวเมนแดนเมนแดน
เดี๋ยวขอแนะนำมาทีละสูตรเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่ถ่ายรูปกันไปเนี่ยเดี๋ยวพี่นัทจะอธิบายไปแต่ละสูตรแล้วกันสูตรแรกนะครับสีส้มนะฮะคือสูตร Extra Bright Super C Plus นะครับสูตรนี้นะครับจะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับช่วยป้องกันทั้ง UVA และก็ UVB จากแสงแดดนะครับและยังมี3พลังผิว bright เรียกว่าทั้งบำรุงและปกป้องให้ผิวใสในหลอดเดียวนะครับสูตรที่2ครับ สูตรนี้จะเป็นสูตร C&E อันไหนเอ่ยอันนี้ สีส้มกว่าเดิมเอาเมื่อกี้เป็นสีเหลืองนี่อันนี้สีส้มนะฮะ เป็นสูตรวิตามินอีเข้มข้นนะฮะช่วยเติมความชุ่มชื้นฉ่ำ glow นะครับช่วย boost ผิว bright ฉ่ำเด้งภายใน7วันเหมาะมากใครที่ผิวสูตรที่3สูตรวิตามินเอครับสูตรนี้นี่ช่วยในการทำให้ผิวใส glow สม่ำเสมอนะครับปรับโทนผิวให้ใส glow แบบเท่ากันใครที่ไปเล่นแดดเล่นฝนมาเล่นสงกรานต์ผิวไม่เท่ากันเดี๋ยวตัวนี้ช่วยได้ วิ่งอย่าชนเขานะ นะ ลูกหนู นี่ไม่เกรงใจมีอาการโชว์ใช่ไหม นะครับไอ้สูตรหนึ่งครับนี่สูตรสีเขียวเป็นไง ถ่ายรูปให้ดูได้นะถ่ายรูปไหมเร็วนี้นะใครจะถ่ายมาเดี๋ยวพี่ลงให้นะครับสูตรสีเขียวสูตรใหม่นะครับเป็นสูตร C and HA ครับ HA เนี่ยช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวใหม่ใสเนียนนุ่มภายใน7วันนะครับใครมีปัญหาชอบนั่งเท้าโต๊ะชอบนั่งขัดสมาธิรู้สึกเอ๊ะข้อศอกของเราสีมันคล้ำจังดูด้านจังตัวสีเขียวนี้ช่วยได้ตกใจ รู้ว่าใครมานะครับและที่สำคัญเนี่ยหนูเดินไปผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าแต่ละบูธยังไงช่วยปลดล็อกความไบรท์ให้ผิวของคุณนะฮะอย่างเป็นธรรมชาติเลย ใครยังไม่ได้ถ่ายลูกคุณหนู หรือยังไม่ได้หอมแก้มลูกคุณหนู มีเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ ด้วย 3 พลังผิว bright จากนีเวียวิตามิน body serum นั่นเอง อธิบายถึง 3 พลังไปแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 อย่างเนี่ย ไล่ก่อน ตัวสีเหลืองเนี่ยเป็นนีเวีย Super C Plus ครับ ที่มี SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยนะครับ บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน UVA UVB เนี่ย จากแสงแดดมันแรงจริงๆ ตัวนี้นะครับมี 3 พลังผิว bright เรียกว่าทั้งบำรุง และก็ปกป้องผิวให้ใสภายในหลอดเดียวเลยนะครับ ตัวที่ 2 นะฮะสีส้มครับเป็นนีเวีย C&E ครับ วิตามิน E เข้มข้นช่วยเติมความชุ่มชื้นฉ่ำ glow ช่วย boost ผิว bright ฉ่ำเด้งภายใน 7 วันนะครับ ใครผิวแห้งกร้านคล้ำเสียรับรองว่าถูกใจ สีชมพูนะครับ สูตร C&A เน้นที่วิตามิน A เลย ปรับสีผิวให้ glow สม่ำเสมอ ใครไปเล่นสงกรานต์มา ใครที่โดนแดดแล้วรู้สึกว่าผิวไม่เท่ากัน ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ และตัวสุดท้ายทำของเขาลูก มาและตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวสูตรน้องใหม่ครับ เป็น Nivea C and AHA นะครับช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวใหม่ใสเนียนนุ่มภายใน
โอ้ตัวเล็กมาก
7 วัน ใครที่ผิวด้านผิวคล้ำตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ วันนี้บูธกิจกรรมของเราเนี่ยยังเปิดกันแบบยาวๆ ยังมี standee เหลืออยู่ 3 อัน แต่ตัว tester 70 ml มีแจกอีกเยอะมากๆ เพียงแค่ถ่ายรูปในกิจกรรมของเรานะครับ ฝากติดแฮชแท็กไปด้วยนะฮะแฮชแท็กด้วยนะนีเวียปลดล็อกความ bright with เจมีไนน์ลงในโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ วันนี้ลิ้นหนูเป็นอะไรเนี่ย
ทำอะไรอะลูก
ร้อนจนพูดผิดนะ ลงในโซเชียลมีเดียเปิดเป็น public นะครับ แล้วก็นำมาให้ทีมงานของเราดูได้เลยจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อ หรือว่าหมุนกาชาปองนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะฮะ Facebook ของนีเวียด้วย เข้าไปกดติดตามได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนีเวียกับน้องเจมีไนน์เนี่ยเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เลยเขาจะมีงานอะไรหรือมีกิจกรรมที่ไหนไปติดตามไว้ คุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดีแบบ exclusive ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมี exclusive ผู้โชคดีจำนวน5หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปทาครีมเร็ววนเจอเป็นแฟนหน่อยอ้าว โอ้โหมีโต๊ะไฮทัชของตัวเองแล้วว่า นี่ถ้าเกิดให้เขาถือปากกาเนี่ยเขาแจกลายเซ็นเลยนะฮะ ยังไม่ทันแจก standee จะพังแล้วนะครับ ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณอีกทีขอบคุณครับ มาทักทายฝั่งนี้บ้างทักทายฝั่งนี้บ้างมาทักทายฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวหาว่ารักไม่ทั่วถึง
เวทีเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ทั้ง 50 ท่านนะครับ มีโอกาสที่จะลุ้นนะฮะได้รับของรางวัลสุดพิเศษจากทางนีเวียนะครับรวมไปถึงนะฮะมีโอกาสที่จะเป็น
ค่ะ
Extra Lucky Fan ด้วยตอนนี้เป็น Lucky Fan อยู่แต่มีโอกาสที่เป็น Extra Lucky Fan เนี่ยฮะ
ถูกต้องนะคะและสำหรับใครนะคะที่วันนี้ค่ะไม่ได้อยู่ในโซน Exclusive นะคะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะยังสามารถร่วมสนุกได้นะคะในบริเวณงานของเรานะคะมีกิจกรรมมาให้ได้ลุ้นรับ Nivea Vitamin Body Serum สูตรใหม่ 3 พลังผิว bright ไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
ถูกต้องมีอีกหนึ่งความจึ้งนะทุกท่านนะฮะทุกท่านไปเล่นกิจกรรมนะครับที่บูธของทางนีเวียนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นนะ
ค่ะ
standee นะฮะขนาดเท่าตัวจริงของเจมีไนน์เลย
ค่ะ เออ
นะฮะมีใครได้ไปบ้างหรือยังฮะมีใครได้ไหมฮะนี่นะฮะนี่อ๋อได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ที่ไหนจ๊ะ
ฝากไว้ที่
อ๋อฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ลานกิจกรรมก่อนวันนี้ค่ะโดยสารด้วยอะไรมาเป็นรถสาธารณะรถเมล์รถแท็กซี่หรือรถส่วนตัวหรือรถไฟฟ้า
ครับ หรือว่าเป็นเครื่องบินนะฮะรออะไรนะฮะ อ๋อ BTS
BTS ค่ะยังไงรบกวนพาน้องกลับบ้านในลักษณะสมบูรณ์นะคะอย่าหั่นน้องเป็นส่วนๆแล้วกลับบ้านนะคะไปต่อที่บ้านอย่างนี้เนาะนะคะไม่ได้
นะฮะดังนั้นนะฮะก็ยังมี
ทุกคนนะคะจะได้ทั้งผิวไบรท์นะคะแล้วก็ได้ทั้งความสุขสนุกสนานนะคะกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะ
เอาละฮะพวกเราพูดกันมานานพอสมควรนะครับตอนนี้